สงสัยไหมครับว่าทำไมอาร์เซนอลถึงได้มีข่าวกับเอริชีเอเซ่ครับ มันต้องมีเหตุผลถูกไหมครับ เพราะเหตุผลที่อาร์เซนอลเนี่ยต้องการตัวเอริชีเอเซ่มากๆ มันมีอยู่ด้วยกัน ห้า ประเด็นครับ และ ห้า ประเด็นตรงนั้นเนี่ยจะมีประเด็นอะไรบ้าง ตรงกับใจคุณหรือเปล่าครับ วันนี้เอาใจแฟนอาร์เซนอลบ้างแล้วกันนะครับ ติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ในเกมเองละเลงข่าวครับ
ข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag อร่อยเข้มเต็มซอง
เป็นเวลากว่า สาม ซีซั่นแล้วนะครับ ที่อาร์เซนอลนั้นจบในอันดับ สอง พรีเมียร์ลีกทั้งที่แนวรับของพวกเขาก็ยอดเยี่ยม กองกลางก็แน่นปึก แต่กับเกมรุกครับ พวกเขายังคงมีเครื่องหมายคำถามอยู่บนหัวอยู่เสมอ และแม้ว่าอาร์เซนอลจะได้กองหน้าตัวเป้าที่ใฝ่ฝันอย่างวิกเตอร์เยเคเรสเข้ามาแล้ว แต่ปัญหาของพวกเขาอาจจะยังไม่จบเพียงแค่นี้ครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมทำไมเอเบเชเอเซ่ดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ถึงมีข่าวเป็นอย่างหนักกับอาร์เซนอลทีมที่เขาเคยลงเล่นตอนที่ยังเป็นนักเตะอะคาเดมี่อยู่ด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราเลยมาคลายข้อสงสัยนี้ไปด้วยกันนะครับ เริ่มมาที่เหตุผลแรกครับอาร์เซนอลไม่สามารถฝากความหวังไว้ที่ฝั่งซ้ายได้ เชื่อว่าใครก็ตามที่ได้ติดตามดูอาร์เซนอลเนี่ยนะครับคุณน่าจะรู้สึกหรือว่าเคยได้ยินกันมาสักพักใหญ่แล้วว่าอาร์เซนอลเนี่ยเป็นทีมเบ้ขวาครับเขาเล่นเกมรุกเอียงขวาเป็นอย่างมาก เพราะทางฝั่งนั้นเนี่ยนะครับมีคนที่คอยสอดประสานทำงานร่วมกันนี่อย่างยอดเยี่ยมทั้งบูกาโยซาก้ามาร์ตินเอเดการ์ดเบนไวท์หรือว่าจิลเลนทิมเบอร์นะครับในขณะที่ทางฝั่งซ้ายในช่วง สอง ปีหลังสุด เมื่อเทียบกับเกมรุกทางฝั่งขวาแล้วเนี่ยนะครับคุณจะเห็นได้ชัดเลยนะฮะว่าคุณภาพนั้นต่างกันอย่างชัดเจน ในขณะที่ฝั่งขวานั้นมีตัวที่เราพอจะเห็นภาพว่าใครจะได้ลงบ้าง หรือว่าเล่นกันแบบไหน แต่ว่าฝั่งซ้ายมันไม่แน่นอนเลยครับ ตั้งแต่ที่กรานิตชาก้านั้นย้ายออกไปนะครับผู้ที่เห็นภาพมากขึ้นนะครับกราบซ้ายเนี่ยไล่มาตั้งแต่เกมรุกทั้งเลโดทรอสซาและกราเบรียลมาติเนลลี่ที่ฟอร์มไม่เสถียรทั้งคู่ ก็ทำให้มีการสลับกันลงบ่อยครั้ง จนขาดความต่อเนื่องส่งผลให้แนวรุกของอาร์เซนอลตอนนี้เสียสมดุลโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเจาะลงไปที่สถิติสำคัญของ สอง ตัวรุกฝั่งซ้าย เมื่อคุณเทียบกับบูกาโยซาก้าที่มีโอกาสยิง สองจุดเจ็ด ครั้งต่อเกม ซึ่งสูงเป็นถึงอันดับ เก้า ของลีกเลยนะครับ การจ่าย key pass สองจุดสาม ครั้งต่อเกม สูงเป็นอันดับ สี่ ของลีก นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นทางฝั่งขวา แต่ขณะเดียวกันครับทางฝั่งซ้ายอย่างกราเบรียลมาร์ติเนลลี่นั้นมีโอกาสยิงเพียงแค่ หนึ่งจุดเจ็ด ครั้งต่อเกม อันดับ ห้าสิบสี่ ของลีก การจ่าย key pass หนึ่งจุดสอง ครั้งต่อเกม อันดับ ห้าสิบเจ็ด ของลีก และแน่นอนเลโดทรอสซาครับมีโอกาสยิง หนึ่งจุดเก้า ครั้งต่อเกม อันดับ สามสิบเจ็ด ของลีก การจ่าย key pass หนึ่งจุดหนึ่ง ครั้งต่อเกม ถือเป็นอันดับที่ เจ็ดสิบสอง ของลีก ไปไกลเลยใช่ไหมครับ เนี่ยแหละฮะคือคุณภาพทางฝั่งซ้ายที่เกิดขึ้นกับอาร์เซนอลที่มันดูไม่แน่นอน ถัดมาที่ผู้เล่นหมายเลขแปดทางฝั่งซ้ายครับ พอขาดกรานิตชาก้าไปคายฮาวเวิร์ดที่เข้ามาเติมเต็มก็ไม่ work เหมือนกับตอนเล่นกองหน้า ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นสัมปทานของดีแคนไรท์ที่ช่วงแรกก็ดูขัดขัดฝืนๆไปอีกครับ พอได้มิเกลเมริโนเข้ามาทีมก็จำเป็นต้องโยกเจ้าตัวไปเล่นกองหน้า จนสุดท้ายดีแคนไรท์ก็เพิ่งจะเล่นได้อย่างลงตัวในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังที่ผ่านมา ถือว่าตรงนี้เนี่ยพอแก้ไขปัญหาไปได้ แต่ก็ใช้เวลาการปรับตัวกว่าครึ่งฤดูกาลเลยนะครับกับการตัดแต่งพันธุกรรมให้ดีแคนไรท์นั้นเล่นได้โดดเด่นทางกราบซ้าย ทีนี้มาถึงตำแหน่งแบ็กซ้ายครับที่เดิมทีเนี่ยเป็นของโอเลซานเดอร์เซนเซนโก เจ้าตัวได้รับอาการบาดเจ็บบ่อยเกินไปนะครับ โดยแบ็กซ้ายรายนี้นับตั้งแต่ย้ายมาครับ ได้รับอาการบาดเจ็บไปแล้วถึง แปด ครั้ง และพลาดการลงสนามให้กับอาร์เซนอลไปเกือบ สี่สิบ เกมเลยนะครับ ผลงานมันจะไปโดดเด่นได้ยังไงล่ะครับ เจ็บขนาดนี้ ทีนี้พอได้ตัวริคาโด คาราฟิออรีเข้ามาเติมเต็มเนี่ย เหมือนกันเลยครับ ก็เจ็บบ่อยตามกันไปด้วย เพราะว่าในซีซั่นก่อนเนี่ยดาวเตะชาวอิตาเลียนคนนี้ครับบาดเจ็บปาเข้าไป หก ครั้ง พลาดการลงสนามกับทีมไปกว่า ยี่สิบ เกมผลสุดท้ายก็มาลงด้วยการที่ต้องดันไมล์ ลุยส์ เกลลี่ขึ้นมาเป็นแบ็กซ้ายหมายเลขหนึ่งของทีมอย่างเต็มตัว แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เราจะไปคาดหวังให้ไมล์ ลุยส์ เกลลี่ซึ่งเป็นเด็กดาวรุ่งต้องแบกความคาดหวังทั้งหมดไว้เนี่ยมันก็คงไม่ได้ ไอคนที่ควรถูกคาดหวังมากที่สุดในฝั่งซ้ายในระยะยาวเนี่ยมันคือมาร์ติเนลลี่ครับ แต่ผลงานของเขาสวนทาง นี่คือประเด็นที่ สอง เลยครับ ฟอร์มที่หดหายไปของกาเบรียลมาร์ติเนลลี่หนึ่งในเหตุผลสำคัญมากๆที่อาร์เซนอลต้องคว้าเอเซ่ให้ได้ก็คือการที่มาร์ตี้ยังไม่สามารถพัฒนาได้ตามที่มิเกลอาร์เตต้าต้องการครับ แม้จะยิงได้ แปด ประตูจากซีซั่นที่แล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถมี impact กับแนวรุกของทีมได้มากพออย่างที่แฟนบอลคาดหวังเอาไว้ ความจริงแล้วถ้าย้อนกลับไปสัก สอง ซีซั่นก่อน มาร์ติเนลลี่มีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมมากนะครับ ซีซั่น สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เนี่ยบอกเลยว่าเจ้าตัวเนี่ยฟอร์มดีจริงๆครับ ยิงได้ถึง สิบห้า ประตูกับ หก แอสซิสต์จากการลงสนาม สามสิบหก เกม แล้วที่เขายิงได้เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าค่า เอ็กซ์ จี ในตอนนั้นเนี่ยเพียงแค่ เก้าจุดหนึ่ง เท่านั้น แต่ยิงไปถึง สิบห้า ส่วนค่า เอ็กซ์ เอ นะครับมีอยู่ด้วยกัน เจ็ด นะครับก็ถือว่าสูงกว่าแอสซิสต์ที่ทำได้อยู่ หนึ่ง ครั้งนะครับ แต่ว่าหลังจากซีซั่นนั้นเป็นต้นมาครับ ดาวเตะชาวบราซิเลียนคนนี้นะครับไม่เคยเข้าใกล้ฟอร์มมันร้อนแรงแบบนั้นได้อีกเลย แฟนบอลก็เริ่มตั้งคำถามมากมายต่อตัวเขาว่า ควรพอได้หรือยังกับมาร์ตี้โดยในปี สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ นะครับ ลงสนามไป สามสิบห้า นัด ยิงไป หก ประตูกับ สี่ แอสซิสต์จากค่า เอ็กซ์ จี หกจุดแปด และค่า เอ็กซ์ เอ หกจุดหนึ่ง ส่วนปีล่าสุด สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ครับ ลงสนามไป สามสิบสาม นัด ยิงไป แปด ประตูกับ สี่ แอสซิสต์จากค่า เอ็กซ์ จี เจ็ดจุดสี่ และค่า เอ็กซ์ เอ ห้าจุดศูนย์ ครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าตัวเลขสถิตินั้นดูตกลงไปอย่างชัดเจนครับ และไม่เพียงแค่นั้น ความมั่นใจที่เขาเคยมีก็หดหายไปซะดื้อๆจากคนที่มีความเร็วมีความกล้าจะลากตะลุยฝ่าแนวรับฝั่งตรงข้ามกลับทำได้เพียงแค่เลี้ยงทื่อๆจนเสียบอลอยู่หลายครั้งหลายครา การจบสกอร์ที่เคยคาดหวังได้ ก็กลับไม่สามารถทำได้ดีเหมือนเดิม แล้วก็กลายเป็นบ่อเกิดของปัญหาทางกราบซ้ายของอาร์เซนอลอย่างที่เรารู้กันนั่นแหละครับ สิ่งหนึ่งที่ทำให้มาร์ตี้อาจจะเล่นไม่ออกเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าอาร์เซนอลในตอนนี้สถาปนาตัวเองเนี่ยกลายเป็นทีมใหญ่และลุ้นแชมป์เต็มตัว จนทำให้บรรดาทีมต่างๆที่ต้องเจอกับเขาต้องถอยมาเล่นรับลึกครับ และอาร์เซนอลมักจะแพ้ทาง นี่คือประเด็นที่ สาม ครับ นี่เป็นปัญหาอีกหนึ่งจุดของอาร์เซนอลเมื่อซีซั่นที่แล้วครับ คือการไม่สามารถที่จะเปลี่ยนผลเสมอให้เป็นชัยชนะได้ มันไม่มีอะไรซับซ้อนไปมากกว่านั้นเลยครับ เพราะพวกเขามักจะเจอปัญหาเวลาที่เจอกับทีมที่ตั้งแนวรับลึกๆโดยพวกเขาเนี่ยชนะเพียง เจ็ด จาก สิบเจ็ด เกม ที่ครองบอลมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยเฉพาะบางนัดในซีซั่นที่ผ่านมาครับ คุณอาจสามารถดูได้จากสถิติได้เลยนะครับ อย่างเช่น นัดไปเยือนฟูแล่ม ทีมทั้งทีมเนี่ยมีค่า เอ็กซ์ จี อยู่ที่ สองจุดศูนย์สาม จะจบเกมด้วยสกอร์ หนึ่งหนึ่ง หรืออาจจะเป็นนัดที่เล่นในบ้านพบกับเอเวอร์ตันที่อาร์เซนอลมีค่า เอ็กซ์ จี หนึ่ง หนึ่งจุดสองสอง แต่กลับทำได้เพียงแค่เสมอ ศูนย์ศูนย์ ครับเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับพวกเขาเก็บแต้มได้มากขึ้น ศูนย์จุดสี่ คะแนนต่อเกมเมื่อครองบอลน้อยกว่าคุณภาพการยิงกลับเพิ่มขึ้นราว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และทำประตูได้เฉลี่ย ศูนย์จุดห้า ลูกต่อเกมคือแม่งเยอะกว่าตอนครองบอลเยอะเลยครับนั่นแปลว่าอะไรครับเพราะว่าเมื่อคู่ต่อสู้ปิดพื้นที่ตรงกลางแน่นๆเนี่ยอาร์เซนอลก็จะเป็นต้องฝากความหวังไว้ที่ตัวริมเส้นใช่ไหมครับแต่นั่นเป็นสิ่งที่มาร์ตี้ซึ่งเป็นผู้เล่นที่วิ่งเร็วที่สุดของทีมในซีซั่นที่แล้วควรจะแก้ปัญหาได้แต่เขาแก้ไม่ได้ครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะมาร์ตี้เลี้ยงผ่านคู่แข่งสำเร็จเพียงหนึ่งในสามจากความพยายามทั้งหมดในพรีเมียร์ลีกทั้งฤดูกาลหนึ่งในสามไม่ใช่ตัวเลขนะครับคือเราเอาตัวเลขทั้งหมดเนี่ยมารวมกันแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาทำได้จริงๆเนี่ยคือแค่หนึ่งในสามเท่านั้นเองครับส่วนทางเลโนทอสซาครับสามารถสร้างสรรค์เกมในสถานการณ์แบบนั้นได้ครับแต่ว่าทั้งอาร์เซนอลและอาร์เตต้าเนี่ยก็ต้องการความสม่ำเสมอมากกว่านี้และนั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้การตามล่าเอเซ่นั้นชัดเจนยิ่งขึ้นเพราะว่าเอเซ่นั้นสามารถเล่นในพื้นที่แคบแล้วก็ช่วยเจาะเกมรับคู่แข่งได้โดยมีเพียงแนวรุกแค่สี่คนเท่านั้นครับที่มีอัตราการเลี้ยงบอลสำเร็จมากกว่าเอเบชิเอเซ่ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วทั้งหมดนี้ก็จะชี้ให้เห็นว่าอาร์เซนอลนั้นยังขาดนักเตะที่สามารถสร้างความแตกต่างได้ในพื้นที่แคบๆนั่นนำมาซึ่งประเด็นต่อไปของพวกเราครับเอเซ่จะเติมมิติใหม่ให้แนวรุกอาร์เซนอลได้แน่ๆเอเซ่เป็นนักเตะที่สามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งในแนวรุกด้านบนนะครับมันจะเป็นกองกลางตัวรุกหรือแม้กระทั่งปีกซ้ายเจ้าตัวสามารถทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมตลอด สองถึงสาม ซีซั่นที่ผ่านมากับคริสตัลพาเลซโดยเฉพาะกับในซีซั่นล่าสุดครับที่ผลงานของเอเซ่โดดเด่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยโดยการเล่นเป็นตัวรุกทางกราบซ้ายโดยที่มีอิสมาอิลาซานั้นเล่นเป็นตัวรุกทางฝั่งขวาครับหน้าที่ของเอเซ่อิสมาลาซาคือการ support กองหน้าตัวเป้าของทีมอย่างชองฟิลิปมาเตต้ามิหนำซ้ำครับเจ้าตัวรับบทเป็นฮีโร่ยิงประตูชัยใส่แมนซิตี้ในนัดชิงชนะเลิศของคริสตัลพาเลสในการคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพมาครองได้อีกด้วยปรากฏว่าซีซั่นที่แล้วครับเบ็ดเสร็จจบฤดูกาลครับเจ้าตัวลงสนามในพรีเมียร์ลีกไปสามสิบสี่นัดยิงได้แปดประตูและแอสซิสต์ได้ถึงแปดครั้งจากค่า เอ็กซ์ จี สิบจุดห้า และค่า เอ็กซ์ เอ หกจุดสอง และมีการจ่าย key pass ต่อเกมอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ครั้งต่อเกมครับเห็นได้ชัดเลยว่าดาวเตะคริสตัลพาเลสรายนี้นั้นโดดเด่นมากๆนะครับเพราะไม่ใช่แค่เรื่องของการยิงประตูเท่านั้นแต่การสร้างสรรค์โอกาสเขาก็สามารถทำได้ดีไม่แพ้กันเลยแต่เอเซ่เองก็อาจจะมีจุดอ่อนนะครับเรื่องของการดวลชนะคู่แข่งที่สามารถทำไปได้เพียง ศูนย์จุดสองสี่ ครั้งต่อนาทีเท่านั้นแต่ก็ยังมีจุดเด่นอื่นๆอีกมากมายที่สามารถกลบจุดนี้ไปได้นะครับคือไอการดวลชนะคู่แข่งเนี่ยนะครับมันมีหลายภาคส่วนนะครับไม่จำเป็นแต่ว่าจะต้องเป็นการดวลในเกมรุกเท่านั้นนะครับมันเป็นเรื่องของการดวลในเกมรับก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขตรงนี้เนี่ยเป็นข้อบ่งชี้ว่าโอเคผมว่าเกมรับของเอเซ่เนี่ยอาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่ในการที่จะมา support ในการเล่นเกมรับเวลาเล่นให้กับอาร์เซนอลแต่ถ้าคุณลองนึกภาพว่าเอเซ่จะได้ย้ายมาเล่นในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมจริงๆเนี่ยนะครับสิ่งที่เอเซ่จะเพิ่มเติมให้กับอาร์เซนอลได้เนี่ยผมว่ากราบซ้ายด้วยสไตล์การเล่นที่แตกต่างเนี่ยมันน่าจะสามารถทำให้เจ้าตัวเนี่ยนะครับสร้างเกมดีๆสร้าง play ดีๆให้กับอาร์เซนอลได้ขณะเดียวกันนะครับนอกจากการเล่นเป็นปีกซ้ายแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือเอเซ่สามารถเล่นตำแหน่งหมายเลขสิบได้นั่นหมายความว่าอาร์เซนอลอาจจะไม่ต้องพึ่งพาการสร้างสรรค์เกมของมาร์ตินโอเดการ์ดในฐานะ playmaker เพียงคนเดียวอีกต่อไปเพราะถ้าหากว่าเอเซ่เข้ามาเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นตัวเลือกได้ทั้งการเล่นร่วมกันหรือว่าสลับกันลงคุณลองนึกภาพนะครับขวาเป็นโอเดการ์ดในการเล่นเป็นเบอร์สิบนะฮะซ้ายเป็นเอเซ่ในการเล่นเป็นเบอร์สิบนะฮะแล้วก็มีดิแคนไรส์นะครับรวมถึง ยังมีซูบิแมนดี้ซึ่งถามว่าไอ้เบอร์สิบที่ผมพูดเนี่ยเมื่ออาจจะเป็นการขยับนะครับคือตาม formation sheet เนี่ยเอเซ่ยืนปีกซ้ายก็จริง แต่พอถึงเวลาเล่นจริงๆเนี่ยเอเซ่จะหุบเข้ามาแคบเหมือนกับที่โอเดกาดทำแล้วก็ปล่อยให้ไมลุยสเกลลี่เติมขึ้นไปเป็นปีกก็ได้เหมือนกันครับ คือมันมีวิธีการหลายวิธีมากๆ ภาระหน้าที่ในการทำเกมรุกก็จะไม่ได้ไปอยู่กับดิแคนไรส์ไรส์ก็ถอยต่ำลงมาเล่นเป็น double pivot คู่กับซูบิแมนดี้ก็ได้ แล้วหลังก็ยืนเป็นหลัง สาม อะไรก็ว่ากันไป มันมีวิธีหลากหลายมากๆให้ได้ใช้เอบิชีเอเซ่นะครับเท่ากับว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะสามารถมีนักเตะที่เล่นเป็นตัวรุก และมีความเป็น playmaker ได้ถึง สอง คน นั่นคือโอเดกาดและเอเซ่หมายเลขสิบ สอง คนนี้จะเป็นการยกระดับ squad ให้ใหญ่ขึ้น และมีตัวเลือกมากขึ้น และส่งพลังมากขึ้นอย่างแน่นอน แต่เดี๋ยวก่อนนี้ยังไม่หมดนะครับเอเซ่ยังมีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือการเล่นลูก set piece ครับมันจะเป็นจุดโทษฟรีคิกหรือแม้แต่ลูกเตะมุมเอเซ่รับสัมปทานนี้ทั้งหมดกับคริสตัลพาเลสครับแล้วทำได้ดีด้วย คุณลองจินตนาการดูนะครับนักเตะที่เปิดบอลดีๆ ได้เปิดบอลให้กองหน้าตัวเป้าที่พวกเขาตามหาอย่างวิกตอร์โยเคเรสโอ้โห สะเดวไปเลยอีน้อง นี่เป็นไงเอออาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ อาจจะเป็น combination ที่ลงตัวระหว่างกองหน้าร่างใหญ่กับปีกที่เปิดบอลได้แม่นและมีความเป็น playmaker สูงอย่างเอเซ่นะครับ แต่ถ้ามองลงไปให้ลึกไปมากกว่านั้นเนี่ยนะครับเอ่อถ้าพูดถึงโยเคเรสกับการเล่นร่วมกับเอเซ่เองเนี่ยสิ่งที่น่าสังเกตได้อีกหนึ่งอย่างคือ ถ้าหากว่ามีจังหวะขึ้นเกมครับเจ้าตัวเนี่ยนะครับก็มักจะขึ้นบอลทางฝั่งซ้ายอยู่เสมอมันจะเป็นการสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมหรือแม้แต่ใช้ความเร็วและความแข็งแกร่งของตัวเองเข้าไปทำประตูโยเคเรสมักจะขยับเยื้องตัวเองออกไปทางซ้ายอยู่บ่อยครั้งเพื่อทำแบบนั้น ในขณะเดียวกันเอบิชีเอเซ่ฤดูกาลที่ผ่านมาเขาเล่นตัวรุกด้านซ้ายเป็นหลัก แต่อีกตำแหน่งหลักของเขาก็คือตำแหน่ง playmaker ทำให้เมื่อคุณนึกภาพตามหากว่าเขาได้เล่นร่วมกันในบางจังหวะเนี่ยนะครับโยเคเรสอาจจะถ่างออกซ้ายเล่นในพื้นที่ half space ให้เอเซ่หุบเข้ากลางเพื่อฝากบอลเอาไว้ก่อนจะวิ่งเข้าไปหลังลายและไปรับบอลของเอเซ่อีกทีโอ้โหแค่คิดก็ หวาดเสียวจริงๆเลยครับคำถามต่อมาคือเอเซ่เนี่ยจะถูกวางในระบบของมิเกลอาร์เตต้าอย่างไร ผมก็พูดไปหมดแล้วนะครับว่ามันเล่นได้หลายระบบมากๆ แน่นอนตอนนี้อาร์เตต้าครับมีระบบที่ใช้คำว่าเป็น formation หลักนะครับคือ สี่ สาม สาม เวลาที่เราขึ้นผังในเกมการเล่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็จะขึ้นมาหลัง สี่ ตัวกองกลาง สาม ตัวกองหน้า สาม ตัว แต่ว่าระหว่างเกมครับอาร์เซนอลเขามีการขยับไปเล่น สาม สอง ห้า ในจังหวะทำเกมรุก ซึ่งแน่นอนไอการเล่นแบบนี้ พวกเขาต้องการผู้เล่นที่สามารถพาบอลทะลุลายกองกลางคู่แข่ง สลับตำแหน่งกับปีกหรือฟูลแบ็กได้ คือมีความเข้าใจในการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่ของตัวเอง ระหว่างเกมอยู่ตลอดเวลา และที่สำคัญครับ ถ้าสามารถจบสกอร์เองได้เนี่ยมันจะยิ่งยอดเยี่ยมเลย ปัจจุบันครับตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกมันจะเป็นมาร์ตินโอเดการ์ดแต่เมื่อคู่แข่งปิดพื้นที่ตรงกลางแน่นๆอาร์เซนอลเองก็ขาดนักเตะที่สามารถเลี้ยงบอลฝ่าแนวรับเป็นระยะยาวๆแบบไม่ใช่แค่จี้จี้จี้หายนะฮะคือมันต้องเลี้ยงมาเพื่อเปลี่ยนเกม transition ball แบบนี้ซึ่งเอเซ่เติมเต็มจุดนี้ได้อย่างลงตัว ย้อนกลับไปเมื่อสักครู่นิดนึงนะฮะเห็นไหมครับว่าไอคนที่เล่นกับลายได้ดี สลับตำแหน่งกับปีกหรือฟูลแบ็กได้ หรือว่าจบสกอร์ได้เนี่ยมันก็วนเข้าไปหาเอเซ่ทั้งหมดนะครับเอเซ่สามารถทำเรื่องราวเหล่านั้นที่ผมพูดเอาไว้ได้แน่ๆครับและแน่นอนว่าถ้าเขาเข้ามาเนี่ยเมื่อเขาได้ลงเล่นร่วมกับโอเดการ์ดซาก้าหรือว่าโยเคเรสมันจะยิ่งทำให้แดนบนของอาร์เซนอลเนี่ยอันตรายมากขึ้นเลยแหละครับฉะนั้นหากว่ามิเกล อาร์เตต้าสามารถผสมผสานการเล่นของเอเซ่ให้เข้ากับทีมได้นั่นจะหมายความว่าอาร์เซนอลอาจจะมีอีกหนึ่งอาวุธที่สามารถใช้ต่อกรกับทีมอื่นๆได้มากขึ้นเหมือนกันเฉพาะกับทีมที่เล่นรับลึกๆผมว่าเอเซ่อาจจะคอยวิ่งสลับกับตัวรุกด้านบนของอาร์เซนอลแล้วก็เล่นกับลายของตัวประกบฝั่งตรงข้ามจนทำให้ตัวประกบฝั่งตรงข้ามนั้นแตกลายออกมาและเราก็จะเจาะเข้าทำตรงนั้นแหละครับฟังแล้วก็โห ทำไมไม่ซื้อสักทีวะถ้าผมเป็นแฟนอาร์เซนอลนี่อยากเห็นมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นสุดท้ายเราจะมาสรุปกันนะครับเมื่อคุณมองภาพรวมทั้งหมดครับทั้งปัญหาทางเกมรุกทางฝั่งซ้ายที่ขาดความสม่ำเสมอฟอร์มที่ตกลงไปของมาร์ติเนลลี่การเจอปัญหากับทีมที่ตั้งรับลึกๆรวมถึงศักยภาพและสไตล์การเล่นที่หลากหลายของเอเซ่มันบ่งบอกเลยครับว่าเอเซ่คือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่อาร์เซนอลกำลังตามหาอยู่แต่ว่าวันนี้ครับค่าฉีกสัญญาเอเซ่ที่เคยปรากฏออกมาว่า หกสิบแปด ล้านปอนด์ได้หมดอายุลงไปแล้วแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าอาร์เซนอลจะเข้าไปเจรจาซื้อตัวไม่ได้นะครับเพราะจากข่าวจากหลายสื่อนะครับออกมาบอกว่าตัวเอเซ่มีท่าทีว่าพร้อมจะย้ายมาอยู่อาร์เซนอลและไม่ติดปัญหาอะไรกับเงื่อนไขส่วนตัวต่างๆเหลือแค่เพียงการเจรจาของสองสโมสรเท่านั้นครับว่าจะหาจุดลงตัวกันได้อย่างไรเอเซ่ไม่ใช่เพียงแค่เติมเต็มตำแหน่งปีกซ้ายครับแต่เขาเล่นเป็น playmaker ที่เสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมได้เหมือนกับเอเดการ์ดวิธีการเล่นของเขาอาจจะเข้ากับโยเคเรสได้อย่างลงตัวอีกด้วยและนอกจากนั้นเนี่ยนะครับการมาของเอเซ่อาจจะไม่ได้เติมแค่เฉพาะคุณภาพในสนามแต่เป็นการเติมเต็มความฝันในวัยเด็กของเด็กที่โตมากับอะคาเดมี่ของอาร์เซนอลอีกด้วยในวันที่อาร์เซนอลตอนนี้เกือบจะมีอาวุธครบมือสถานะของทีมพร้อมลุ้นแชมป์ถ้าว่าพวกเขาพลาดโอกาสในการคว้าตัวเอเซ่ไปเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าสโมสรเนี่ยจะหาคนที่เหมาะเหม็งเบาะเหม็งแบบนี้ได้อีกเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาที่ตลาดซื้อขายยังไม่จบรอดูกันครับว่าสุดท้ายแล้วเอเบริชิเอเซ่จะได้กลับไปค้าแข่งกับทีมเก่าของเขาหรือไม่เพราะถ้าหากดีลนี้เกิดขึ้นจริงครับนี่ต้องเป็นฤดูกาลที่น่าดูที่สุดในรอบหลายปีของเหล่ากุนสเนอร์แน่ๆนะครับฟังมาถึงตรงนี้แล้วน่าจะอยากได้กันมากเลยใช่ไหมครับผมก็คาดหวังว่าอาร์เซนอลจะได้นะฮะแต่บอกเลยว่าถ้าอาร์เซนอลได้เนี่ยทีมผมไม่เล่นด้วยแล้วนะครับเก่งเกินมันจะครบเครื่องเกินพาเลทไม่ต้องไปขายแล้วครับอืมเดี๋ยวมันเก่งเกินไป <laughs> อยากได้ไม่อยากได้ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยแล้วกันนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมมอบให้คุณได้เลยไม่ต้องรออะไรเลยเนี่ยนะครับข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag ครับมีสี่รสชาตินะครับรสกุ้งมะเขือเทศสาหร่ายและหัวหอม sour cream หาซื้อได้แล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาครับช็อปออนไลน์บน Shopee ราคาเดิม ยี่สิบ บาทเท่านั้นฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับคอมเมนต์มากันเยอะๆนะครับช่วงนี้เกมเองเนี่ยพยายามทำคอนเทนต์ให้หลากหลายไปหลายๆทีมมากขึ้นแน่นอนนะฮะเราไม่ได้อิงกระแสแค่เฉพาะแมนยูไนเต็ดหรือว่าลิเวอร์พูลแต่เราก็รู้ดีครับว่าถ้าทำแมนยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลเนี่ยยอดมันจะเป็นยังไงแต่ก็ฝากแฟนๆอาร์เซนอลแฟนๆเชลซีแฟนๆสเปอร์หน่อยถ้าอยากให้ทำเยอะๆก็ต้องดูกันเยอะๆใช่ไหมครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยวันนี้เกมเองลาไปก่อนเจอกันใหม่วันศุกร์ครับสวัสดีครับ